มันมาแล้วนี่
อยู่ในดิสนีย์
อ๋อ เออดิสนีย์ อยากดูว่ะ
มาฮะมาฮะ
ดิสนีย์สมัครเท่าไหร่
279 บาท
โอ้โห มันโคตรน่าดูอ่ะ
มาครับมาครับ
มันใจวะ มีเถื่อนปะวะ
เช็คไลน์ดิเช็คไลน์ดิเช็คไลน์ดิ
ตายเนี่ย Baby Shark จุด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  เพื่อนเขาจะดูก่อน
ปิดไมค์ละ
เทศ ไลฟ์ปกติชัดแจ๋ว
โอ้พระเจ้า
อ๋อ เออ พี่ดูยังซอมบี้อ่ะ
ยังว่าไม่ยังไม่ได้สมัคร
มันแพงเนาะ Record the เอ้ย โอ้สมายออนเดอร์ทุกอย่าง
ถ่ายหลุมนี่มันให้ถ่ายหลุม ถ่ายหลุมแล้วก็
ในหลุมวะ
ถ่ายตัวยิ้มด้วย อันแรกก็ถ่ายหลุมอันที่สองก็ถ่ายตัวยิ้ม
เออ
มึงจำทางกลับได้ไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ย เนี่ยได้แล้วถ่ายหลุมได้แล้ว หรือถ่ายตัวยิ้มหรือถ่ายตัวยิ้ม ผมไม่เปิดให้ไอ OBS ไปวะ test test แชทมันไม่เด้งขึ้นข้างบนปะใช่ปะ แชทมันไม่เด้งนี่ไอเพียว ไอเพียว ก็ขึ้นเนี่ยวะ help เอาเรือมาไหนเนี่ย สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มันอยู่ไหนกันวะ เบ็ด ตกป่า Help ไอ้ยิ้มอยู่ไหน เอาแล้วหายิ้มไม่เจอ เฮ้ยไอ้มิกไม่ถ่ายคลิปเหรอ มิกอยู่ไหน มิกอยู่ไหน เฮ้ย มิกเหรอ มึงไม่ถ่ายคลิปวะมิก
อืม ถ่ายอยู่แต่มันไม่ติดอ่ะ
มึงถ่ายตอนกลางคืน ไม่เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย ไอ้หน้ายิ้ม หน้ายิ้มแม่งอยู่ไหนของมันวะ ไม่แล้วไอ้อ้วนอยู่ไหนตอนเนี้ย ไอ้หน้าอ้วนอะ
ไม่รู้
ผิวปากนานแล้วเนี่ยตกหลุมนี่ปะเนี่ย บอกให้ถ่ายหน้ายิ้มบนหลุม ไม่เห็นไอ้หน้ายิ้มสักตัวเลย เฮ้ย หันมาแล้วครับคุณผู้ประกาศข่าวครับ รายงานสถานการณ์นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ รอก่อนครับคุณ ระเบิด คุณบอกมาเราหน่อยว่าสิว่าเราอยู่เราจะเราทำจะเกิดอะไรขึ้นครับที่นี่ หรือมันให้ยืนบนหลุมแล้วก็ถ่ายรูปไอ้หน้ายิ้มวะ ยังไม่เห็นหน้ายิ้มเลย ไอ้หน้ายิ้มมันอยู่ในหลุมหรือว่ายังไงวะ มิก อ่ะเนื้อมิกอยู่ข้างล่าง แต่เพียวไม่แน่วะ หลักแรกมันยากขนาดนี้เลยวะ เราต้องเดินวนหาวะไอ้หน้ายิ้ม เดินก้มหาอย่างงี้ปะ คิดว่าไงมิก ไอ้มิก แล้วปะ เดินวนสองอันนี้นี้เดินวนสอง ไม่ต้องเดินอย่างนี้ ยิ้ม ยิ้มเองไหนวะ เฮ้ยนี่ไง เสร็จแล้วไหนมิกเสร็จแล้ว ไหนวะ ทางออกอยู่ไหนอะวะ หรือพี่ไปรอหน้าทางออกปะ เฮ้ย มีสองหลุมว่ะ แล้วทางกลับกูอยู่ไหนสองหลุมเฮียหลุมเดิมปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ หลุมเดิมมันจะไม่มีกำแพง กูมองไม่เห็นทางออกอยู่แล้วเดี๋ยวดับไฟทำเหี้ย เออขอบคุณครับ ทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนครับคนดูศูนย์คนนะ มีใครรู้ทางออกไหมฮะ จุดจบอยู่ใกล้นี้แล้วอ้าวไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไหนอยู่นี่ เน็กอ้าว ไปละตายแน่นอนไอ้เหี้ย เอ้า What
Was
เหี้ย
งานสองป่ะ
สองคุยเลย
ว่า
วิ่งไปไหน
ว่า ไง
อยู่หลุมเมื่อกี้
โอ้
อยู่ข้างล่างหลุมอะ
แป๊บนึงเฮียเดี๋ยวมา
แม่งดันหนึ่งเหมือนเดิมเนี่ย เมื่อกี้กูตกลิฟต์ไม่เห็นเหรอ อัดคลิปตัวยิ้ม
ถอยไปดิไอ้อ้วน
เฮ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนโอ้ มึงหลบก่อนไอ้เหี้ยโอ้ เอาไงกับมันดีวะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ย อ้วน ออกไป ต่อหัวกูได้ปะ โอ้ยอ้วน ไอ้อ้วน ลบหน่อย ไอ้อ้วน มึงหลบดี มึงเสียเวลาเฮ้ย ไอ้อ้วน ดูมันขำไอ้เหี้ยอ้วนมึงหลบดิ
มาละ ฮะ
พวกกูทำการไอ้เหี้ย แม่งอ้วนแล้วเสือกบังประตูอีก
ก็ไม่รู้ก็ไปเดี๋ยวก็อยู่
ไอ้เหี้ย เสียเวลาไหม
ไม่รู้
กาแฟของโกงมากกูบอกเลยสตาร์บัคอะ
จริงกินแล้วมันไอ้นี่โคตรดีอ่ะ
เดี๋ยวทำตัวรู้มากไหมมิกทำตัวรู้มากไหม
อืมกินแล้วมันไอเนี่ย
จริงจริงก็ไอ้เนี่ย
ตัวรู้มากรู้มากไอ้เหี้ยนี่รู้มาก เทปก็ไม่เก็บไอ้เหี้ย กูรู้วิธีนี่นะมิก สวัสดีคุณดูครับดูศูนย์คนนะตอนนี้ มิก เพียวนี่หว่า ไอเพียวหาเทปเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย
เห็นแล้ว
คนหนึ่งแยกออกไปถึงจะเจอเป็ดลำโพงเว้ยจะมาสี่คน
แต่ไม่เข้าใจคือ
เดินด้วยกันเฮ้เฮ้หายไปหนึ่งคนหนึ่งคนกลายเป็นเป็ดและเป็ดก็กินหมดเลยแล้วเหลือเป็ดตัวคนเดียว
ไม่รู้
มันคือเรื่องราวอะ
โอ้
หาตัวยิ้มแล้วอัดคลิปมัน
เรียบร้อยแล้วแบ็ค
ตัวยิ้มหรือตัวยิ้ม
แบ็คน็อกทุกอย่าง
หรือตัวยิ้มอัดคลิปตัวยิ้ม
นี่นี่เสร็จแล้ว
โอ้
เสร็จแล้วเหลือแค่หาเทป
กูโดนหลอก กูตาย เฮ้ยเปลี่ยนทาง เห็นไอ้ยิ้มอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้น
สองตัวข้างหลังด้วยมีตัวนึงข้างหลัง
นี่เดินไปชนมันดิเดินไปชนมันดิ
ไม่เอาอะ
โอ้ไม่ลองจะรู้ได้ไงเราคอนเทนต์ด้วย
เชื่อ เหลือแค่หาเทป
เรา content creator ต้องหาคอนเทนต์ดิ
เหลือแค่หา
อันนี้ไม่เอาคอนเทนต์เฮียไม่อยากได้ยอดวิว
เคเต๋อ